กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหน้าหอจ้า ปรุงมาแล้ว หน้าหอพัก โกรวย ชื่อแบรนด์เพิ่น บ่ต้องแยกน้ำ เพื่อสิได้กินพี่น้อง ซื้อแต่ดนละ สั่งเป็นเส้นเล็กนะจ๊ะ แบบว่าเป็นแบบพื้นฐาน ปรุงมาแล้วเรียบร้อย โอ้ย ลืมซุป ลืมซิมน้ำซุปเพิ่น ออริจินอล ลืมซิม มีไข่ปิ้งพี่น้อง มันเหลือจากการขาย เหลือตั้งแต่ 3-4 มื้อที่แล้วละ <laughs> ข้อยไปแช่เย็นไว้ มันก็มันสิเสียบ่ มันเป็นแนวอื่นหรอบ่ นี่กันนะ ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้ง ขายบ่เบิดนะ ไม่เป็นไร อร่อยมาก ไข่ปิ้งทรงเครื่อง ไม้ละ 10 บาทพี่น้อง แล้วก็มีไข่ต้ม แก้มต้มไว้ 2-3 มื้อคือกัน เสียบ่กันนะ ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แบบต้มใส่หม้อหุงข้าว บ่แม่นต้มใส่หม้อหุงข้าว แบบว่าหุงข้าวไปนำ พอข้าวแบบใกล้สิดีดแล้วก็เอาไข่ลงไปจั่งซี้นะ เอาดู บ่เสียดอกมั้ง แซ่บคือเก่า มา กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> 55 บาทพิเศษ ลองเบิ่ง เพิ่นปิดดึกอยู่เด้ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเลิกงานดึก อย่างเช่นแก้ม พอได้อยู่เด้พี่น้อง รู้สึกว่าแซ่บอยู่เด้ ปรุงขึ้นอยู่ ว่าได้กินแต่เหี่ยโลด แช่เย็นไว้บ่เสีย ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคาร <laughs> เพิ่นปิด 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพุ้น แก้มเลิกงาน 3 ทุ่ม ส่วนสิมาฮอดห้อง 3-4 ทุ่ม เป็นบางมื้อดอกพี่น้อง แต่ว่าไข่ต้มนี่สิไปทางขาวแน่อยู่ เนื้อเปื่อยกับหมู หมูสด กรึบๆ ยามมื้อแลงมีก๋วยเตี๋ยวแซ่บกินเลยล่ะบัดนี้ ยามมื้อคืนหาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ กินยากพี่น้อง อาจจะแซ่บสำหรับคนอื่นเนาะ แต่บ่แซ่บสำหรับเฮาจั่งซี้นะ บ่มีแคบหมู ไก่ทรงเครื่อง อยู่โรงงานขายไม้ละ 10 บาท แต่ว่าเครื่องปรุงเพิ่นบ่มีซอสพริก แต่ว่าก็ยังแซ่บอยู่เด้ ปรุงขึ้นอยู่ ผิงบ่ได้ใส่บักพริกหลายพี่น้อง ย้านมันเผ็ด บักพริกร้านเพิ่นบ่เผ็ดอีหลี โอ้ย หมูสด เด้งดีเว้ย แบรนด์โกรวย หัวแต่เลิกงานคือเก่า ที่แรกว่า เอ๊ะ อิ่มบ่เนาะวะ แต่ว่าได้ไข่เข้าไปกัน จุกอยู่เด้อ เอ็นเนื้อไป ลูกชิ้นบ่ธรรมดา แซ่บ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อแซ่บแฮง เหมือนลูกชิ้นแซ่บเลย บ่ธรรมดาเลย เอ็นเนื้อเลิศ หมู ธรรมดา แต่ก็บ่แป้งหลาย แซ่บอยู่ แซ่บ ก็สิโพดสิโพดแท้บัดนี้ จนว่าเกลี้ยงถ้วย ยกนิ้วให้ โดยส่วนตัว ผิงว่ามันแซ่บอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงสิแนะนำแก้มซื้อเลิกงานนะจ๊ะ ไปแล้วพี่น้อง อิ่มอยู่ ที่แรกอันว่า โอ๊ย อิ่มบ่เนาะ เป็นตาได้หน่อยให้วะ แต่ว่าก็ได้ไข่นำ อันนี้ก็ได้หลายอยู่ เทออกมาได้หลาย สมราคาเลยพี่น้อง ซุมื้อนี้ต้นทุนสูง พ่อค้าแม่ค้าสิฮู้กันดีนะจ๊ะ ช่วงนี้แฮ่งผักแพง เอ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะจ๊ะ กะเลิฟยู เลิฟยู อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า